เรามาพบกับผู้แข่งขันทั้งสองทีมนะครับตื่นเต้นด้วยกันทั้งสองทีมเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่เคยเกิดกับทั้งสองทีม ทีมนี้เป็นทีมแชมป์ทีม เอ เอ ซี ครับ สวัสดีครับ ท่านแรกเด็กชายกรพัฒน์ชั้นป ห้า ท่านที่สองเด็กหญิงทวันรัตน์ชั้นป สี่ ท่านที่สามเด็กชายกสิดิตชั้นป หก นะครับ ที่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นทั้งสองทีมก็คือทางทีม เอ เอ ซี ยังไม่เคยตามใครอย่างนี้เลยโดยเฉพาะยิ่งในชุดที่สองด้วยนะฮะตอนนี้คุณมีอยู่หกคะแนนแล้วก็ผู้ท้าชิงคุณมีอยู่ถึงเจ็ดคะแนนและผู้ท้าชิงที่ว่าคือทีมสยามเมืองยิ้มครับ สวัสดีครับ ท่านแรกเด็กชายธนพัฒน์ชั้นป ห้า ท่านที่สองเด็กชายตระทรชั้นป สี่ ท่านที่สามเด็กชายไมเคิลชั้นป หก ตอนนี้คุณมีคะแนนนำอยู่เจ็ดต่อหกก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเจ็ดต่อหกแล้วตอนนี้เด็กๆชอบใจมากในห้องส่งขณะนี้ที่กำลังอัดเทปกันอยู่เพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังอัดเทปกันอยู่มีอะไรบินอยู่ในห้องส่ง
ค้างคาวครับ
ดังๆค้างคาวมาบินอยู่ในห้องส่งใช่ไหมใช่
ค้างคาวครับ
มีค้างคาวอยู่ตัวไม่รู้หลุดมาจากไหนครับมาบินอยู่ในห้องส่งนี่เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเคยเห็นไหมว่าอยู่อยู่ในรายการมีค้างคาวมาบินท่านผู้ชมก็ไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นถือเป็นปรากฏการณ์ที่ดีหรือไม่ดี เนี่ยเป็นวิธีคิดเห็นไหมพอพอบอกดีโชว์ใหญ่เลย โชว์เลยแต่นี่บินโชว์ใหญ่เลยอันนี้เล็กๆน้อยๆเราอยู่ที่เรามองถ้าเรามองเป็นเฮ้ยอะไรกันเนี่ยหายนะก็หายนะแต่ถ้าเรามองเป็นสนุกดีก็ แต่ถ้าเกิดที่มาบินบินอยู่เนี่ยเป็นมังกรมาพ่นไฟเอาไหมเอาหนีดิหนีหนี โอเคโอเคคะแนนเจ็ดต่อหกแล้วนะฮะเจ็ดต่อหกคำถามต่อไปเป็นของคุณ คำถามต่อไปของคุณถ้าคุณตอบถูกเป็น
แปดครับ
อยู่ที่คุณแล้วคำถามข้อที่เจ็ด เมื่อวานนี้ถามคนที่หนักที่สุดในโลกหนักเท่าไหร่จำได้ไหม
จำได้ครับ
เท่าไหร่
หกร้อยสามสิบห้า
หกร้อยสามสิบห้า
ดี
กิโลกรัม
กิโลกรัม
มากเนี่ยตอบให้มันชัดเจนอย่างนี้จำไว้นะไม่ใช่ผมไม่มั่นใจแล้วตอบอ้อแออ้อแอ ถึงตอบอ้อแอถ้ามันผิดมันผิดไหม
ผิด
เออไม่ต้องไปกลัว หนักขนาดนั้นวันนี้เลยมาถามคุณเรื่องของคนที่สูงที่สุดในโลกบ้าง
โอเค
ถามว่า
รู้น่ะ
คนที่สูงที่สุดในโลกมีความสูงเท่าใด ข้อหนึ่ง สองเมตรสามสิบสองเซนติเมตร ข้อสอง สองเมตรห้าสิบสองเซนติเมตร ข้อสาม สองเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรข้อสี่ สองเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตร
ขอใช้ตัวช่วย
ขอใช้ตัวช่วย ทางด้านนี้ว่าไงครับ
สักครู่ครับ
ครับ
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับไม่
ไม่ยอมครับ
ให้เขาตอบครับ
ขอให้คุณตอบครับ
ขอตอบครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวอะไรนะ เมื่อกี้จะบอกว่าตอบข้อไหนนะ ขอตอบครับผม เมื่อกี้บอกว่าจะตอบข้อไหน ข้อสามไหม ขอตอบครับผม
เชิญครับ
ก็คือก็ตัดข้อหนึ่งกับข้อสี่ทิ้งนะครับ ขอตอบข้อสาม สองจุดเจ็ดสองเซนติเมตรเป็นคำตอบสุดท้ายครับ เพราะว่าน้องก็เคยอ่านมาครับ
เคยอ่านมาเป็นชาว
สหรัฐอเมริกา
ตอบว่าสองเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
การ์ตูนก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ
ผมภูมิใจ ที่ถามว่าเป็นชาวอะไรเนี่ยผมจะดูว่าเดาไม่เดา เวลาตอบว่าเป็นชาวสหรัฐอเมริกานี่ไม่เดาฮะเคยอ่านจริงๆถูกต้องว่าเป็นคนสหรัฐอเมริกานะครับมีชื่อว่าโรเบิร์ตเพอร์ชิงวอตโลนะครับเกิดที่ ออลสตันนะครับมลรัฐมลรัฐอิลลินอยส์นะฮะสูงไปได้มหัศจรรย์อะไรขนาดนี้สองเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับสูงเหลือเกินนะครับสูงไหมเนี่ย
สูงมาก
เกือบสามเมตรนะสูงกว่าประตูบ้านเรานะ
ผมเคยเห็นภาพด้วยครับเคยเห็นภาพด้วย
สูง ฮะ ใช่อายุแค่ยี่สิบสองเองนะฮะ ตอนที่เขาวัดกันนะฮะแต่ว่านู่นนานแล้วนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คุณยังไม่เกิด มือนะเฉพาะมือท่านผู้ชมคิดเอาเองว่าเวลาที่คนสูงขนาดนี้มือหมายถึงว่าตัวแขนอะแขนอะ มือมือแขนเนี่ยแขนเอาแขนก่อนแล้วกันแขนเนี่ยยาว สองร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร
อุ้ยสองเมตรกว่า
อะไรมันจะยาวได้ขนาดนั้น
ยาวกว่าตัว
นี่หมายถึงกลางกลางเอาไปสองข้างเกือบสามเมตรแหมถ้าเป็นตื่นเต้นกันเชียว
อ๋อตกใจคิ้ว
มืออย่างเดียวเอามืออย่างเดียวยาวให้ทายเท่าไหร่มืออย่างนิ้วจากนิ้วเนี่ยจนมาถึงนี่เรียกว่ามือ เท่าไหร่
หนึ่งเมตรสิบห้าเซนครับ
สิบห้าเซนผิด
ยี่สิบเซน
หนึ่งฟุต
ยี่สิบผิด
หนึ่งฟุตครับ
ฮะ
สักฟุตหนึ่งครับ
เออเนี่ยได้เรื่องหน่อยฟุตกว่าสามสิบสองเซนติเมตร มือยาวแค่นี้ไม่น่าเชื่อตอบถูกคะแนนเท่ากันแล้วเจ็ดต่อเจ็ดครับ ขอบคุณป หกครับ ผมคงต้องบอกท่านผู้ชมและทั้งสองทีมก่อนว่าคะแนนต่อไปนี้ยอดของยอดจะสำคัญ เพราะว่าใครที่ตอบข้อนี้ถูกหรือได้คะแนนอันนี้ไปก็จะเป็นคนตั้งแท่นทันทีเพราะขึ้นแปดก่อน และใครที่ได้เก้าคะแนนก็จะเป็นผู้ชนะถูกไหมครับและคำถามนี้เป็นของแชมป์ของเราด้วย เอ เอส ซี คำถามข้อที่ แปด โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องของความรู้แล้ว อย่างที่บอกเด็กๆไว้แล้วว่านอกจากตำรับตำราที่เราเรียนหนังสือกันแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือจะต้องอ่านอ่านอะไรอ่านหนังสือพิมพ์อ่านนิตยสารดูโทรทัศน์หรือว่าฟังวิทยุอะไรต้องอ่านด้วยเพราะว่าถ้าถ้าทำ จะรู้ว่าข้อนี้คืออะไร เพราะคำถามถามว่า หมาน้ำ หมานะไม่ใช่ม้า หมาน้ำ เป็นชื่อของสัตว์จำพวกใด ข้อหนึ่ง นก ข้อสองกบข้อสามปลาข้อสี่แมลงหมาน้ำครับ
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ครับ
ขอใช้ตัวช่วย
ขอใช้ตัวช่วยครับ
สักครู่ครับ
ครับ
ถ้าจะตอบต้องตอบ อืม
กบ ก็สัตว์บกเหมือนกัน
ใช่ ไม่ยอม ไม่ยอมครับ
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 สักครู่ครับ ไม่ตอบ ให้เขาตอบครับ
คุณได้ตอบครับ ดูดีๆครับ
ตอบกบเถอะ
สักครู่นะครับ
ตอบกบดีกว่าแมลงมันจะบินได้จริงไหม
หมาน้ำไง
หมาน้ำบินได้
มีแต่จิงโจ้น้ำ
เป็นกบ แต่นกมันน่าจะบินได้ แมลงก็บินได้ แต่กบบินไม่ได้ก็เดินได้
ปลาว่ายน้ำได้ กบว่ายน้ำได้ไหมล่ะ
ได้
มันก็อยู่ในน้ำ
ก็อยู่ในน้ำ จริงไหม
ไม่มีแมลงอาศัยอยู่ในน้ำหรอก
เออ ต้องมีกบ
ตอบ
ขอตอบครับ
มั่นใจแล้วนะครับจากการคิดคำนวณพอจะคิดว่าหมาน้ำเป็นอะไรแล้วนะครับ ตอบครับ
กบครับข้อสองกบเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ข้อสองกบเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ทำไมตอบข้อนี้ครับ
ก็
เพราะว่านกเนี่ยเป็นสัตว์ปีกใช่ไหมครับมันก็ ไม่น่าไม่น่าจะอยู่ในน้ำอะครับ
อืม
ส่วนแมลงเนี่ยไม่มีแมลงถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะไม่มีแมลงว่ายน้ำเป็นมีแต่ยืนบนน้ำได้คือจิงโจ้น้ำครับ
อืม
แล้วก็ปลานี่มันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วครับรู้แต่หมูน้ำก็พยูนครับ
อืม มีแนวคิดที่ดีถ้าคุณตอบคุณตอบอะไร
ผมคิดว่ากบเหมือนกันครับ
อ้าวกบเหมือนกันอืมแต่มีแนวคิดที่ดีเออแต่คุณก็พูดถูกจริงนะถ้าเป็นนกมันจะมาเป็นหมาน้ำได้ไงอะไรอย่างนี้เนี่ยนะวิธีคิดนะวิธีคิดแต่มันมีเหตุผลลึกๆกว่านั้นอีกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ตอบว่ากบเป็นคำตอบที่
น่าจะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้ตอนนี้ทำไมกบ ทำไมกบตัวหนึ่งมันถูกเรียกว่าหมาน้ำธราธร
ก็ ถ้าเกิดว่าตอน
ธนพัฒน์
ก็กบอาศัยอยู่บนบกได้หมาก็อาศัยอยู่บนบกได้แล้วถ้า
ว่ายน้ำเป็น
แล้วก็ไอ้นี่กบก็ว่ายน้ำเป็นถ้าขึ้นชื่อด้วยหมาน้ำก็น่าจะว่ายน้ำเป็นครับ
คิดว่างั้นธนาธนาธรเพราะอะไรเขาถึงเรียกมันว่าหมาน้ำ
สุนัขใช่ไหมครับมันก็อยู่บนบกได้กบก็อยู่บนบกได้มันเดินได้เหมือนกัน
อ๋อแบบเดียวกัน
ครับก็ประมาณนั้นนะครับ
โอเคไมเคิลมีอะไรไหมทำไมเขาเรียกหมาน้ำ
ไม่มีแล้วครับ
ทราบไหมไม่ทราบทำไมเขาเรียกหมาน้ำ
ไม่ทราบครับ
ทราบไหม
มันเหมือนหมามั้งคะ
เพราะมันเป็นหมาหรือเปล่าไม่ใช่
ความคิดเห็นใช่ไหมครับความคิดเห็นนะครับ
เกิดดิตอะไรนะ อ่าใช่เด็ก
ผมคิดว่าหมาน้ำเนี่ยพวกหมาปกติมันอยู่บนบกใช่ไหมแต่ว่ามันชอบอยู่ในน้ำมากกว่ากบก็เหมือนกันปกติมันเป็นสัตว์บกแต่ก็
ไม่ใช่ ในหกคนลืมไปข้อ เวลาคนเวลาเขาจะเรียกเทียบเคียงอะไรมันเป็นกบชนิดหนึ่งนะครับหรือเขาเรียกกันว่าเขียดวากก็เรียก หรือว่าเรียกกันว่าจกโคร่งก็เรียกนะครับในภาษาถิ่นทางภาคใต้แต่ที่เขาเรียกกันมันว่าหมาน้ำลองนึกดูดิว่ากบตัวหนึ่งอ่ะมันร้องเสียงอะไร
อบอบ
อบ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 ไอ้นี่ไม่ใช่ดิไอ้นี่ร้องเหมือนลูกสุนัข เสียงร้องคล้ายลูกสุนัขจริงๆเออจริงๆแล้วร้องปกติธรรมดาเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่มันจะผสมพันธุ์เมื่อกี้บอกแล้วเขาเรียกกันว่าเขียดวากใช่ไหม เวลามันจะผสมพันธุ์มันร้องเปลี่ยนเลยมันร้องวาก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 จริงๆ เขาก็เลยเรียกมันว่าเขียดวากแต่เวลาที่เขาเรียกมันว่าหมาน้ำเพราะโดยปกติแล้วมันร้องเหมือนเสียงเหมือนลูกหมาหายากด้วยเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยจะมีแล้วหายากเลยทีเดียวเป็นสัตว์หายากซะแล้วแต่คะแนนกลายเป็นของทีมสยามเมืองยิ้มแปดต่อเจ็ดแล้วครับ คำถามต่อไปเป็นของใคร
ของสยามเมืองยิ้มครับ
ถ้าตอบถูกเป็นไง
ชนะครับ
ชนะเลยครับ
ชุดสองชนะอีกแล้ว
ครับ
จะได้เป็นทั้งหมดกี่คะแนน
สองต่อศูนย์
สองคะแนนครับสองศูนย์ครับ
โอ้โห อย่างที่พระท่านบอกครับ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดพักสักครู่เดียวครับ กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจริงๆแล้วเพราะสยามเมืองยิ้มตอนนี้คะแนนนำอยู่แปดต่อเจ็ดอีกคะแนนเดียวเท่านั้นชนะและคำถามต่อไปก็เป็นของเขาด้วยถ้าเกิดเขาตอบถูกชนะเลย ชนะเลยคำถามข้อที่ แปด เมื่อสักครู่เจอเรื่องกบ คราวนี้เจอเรื่อง หอย หอย เพราะถามคุณว่า หอยใดเป็นหอยกาบคู่ ข้อหนึ่ง หอยหวานข้อสอง หอยหลอดข้อสาม หอยนมสาว ข้อสี่ หอยเป๋าฮื้อ
เอาหัวนี่แพง ขอขอได้ก่อน
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ขอใช้ตัวช่วย
ไม่ยอม
เอ ซี ยอมไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมครับ
อืมที่หอยนมสาวน่าจะเป็นสอง เป็นสองคู่ ที่บอกหอยนมสาว
อย่าเพิ่งคิดก่อน ให้เขาตอบปะ ให้เขาตอบไม่เสียหายเราตอบผิดก็ยิ่งไปอีก เอาปะ
ไม่รู้อืม
ให้เขาตอบครับ
คุณได้ตอบครับ
สักครู่นะ
ครับ
โอเค ครับขอตอบครับ
คำตอบนี้มีความหมายกับคุณมากนะครับ
คือข้อสองข้อสี่เนี่ยผมคิดว่าผมน่าตัดทิ้งเลยครับเพราะหอยหลอดนี่มันจะเป็นคล้ายๆแบบยาวๆครับแล้วก็หอยเป๋าฮื้อเหมือนกันผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนข้อหนึ่งกับผมไม่มั่นใจข้อหนึ่งกับข้อสามครับ แต่ขอตอบข้อสามครับหอยนมสาวเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ถ้าถูกคะแนนเท่ากันแปดต่อแปด ถ้าผิด คะแนนเป็นของทีมสยามเมืองยิ้มทันที ตอบว่าหอยนมสาวเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
หอยเป๋าฮื้อครับ
กสิดิตตอบมาว่าหอยเป๋าฮื้อแล้วนะครับทาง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 คนอื่นมีความเห็นใดบ้างไหมครับ
หอยหอยหวานหอยหวาน
ทางนี้ตอบอะไรครับ หอยหวานแจ๋วมากเลยครับผิดหมดทุกคนเลยนะครับ คำตอบที่ถูกต้องจริงคือหอยหลอดนะฮะ หอยที่คุณพูดเนี่ยแหละครับหอยชนิดเดียวที่เป็นหอยกาบคู่ในนี้คือหอยหลอดนะแต่มันแปลกตรงที่ประกบกันเป็นรูปทรงกระบอกนะฮะ เวลามันประกบกันเนี่ยไอ้ที่เห็นเห็นเป็นหลอดยาวๆนี่มันประกบอย่างนี้นะฮะ อ่า มันเป็นหอยกาบคู่นะฮะ นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะนี้มันมีสีขาวอมเหลืองนะครับแล้วก็เปิดหัวเปิด <coughs> ท้ายได้นะหัวเปิดเนี่ยก็จะมีท่อสำหรับทางน้ำเข้าออกท้ายที่เปิดเนี่ยก็สำหรับที่มันใช้ยื่นตีน ตีนของมันนะเขาเรียกตีนหอยนะครับขุดดินฝังตัวไว้ในทรายบริเวณปากแม่น้ำนะครับแล้วก็เป็นบริเวณที่เป็นชายฝั่งทะเลที่เป็นดินปนทรายส่วนที่เหลือจะเป็นหอยหวานก็ตามหอยนมสาวก็ตามหรือหอยเป๋าฮื้อก็ตามเป็นหอยกาบเดี่ยวทั้งสิ้นและเมื่อคุณตอบผิดสยามเมืองยิ้มได้คะแนนนี้ไปชนะไปด้วยคะแนนเก้าต่อเจ็ดครับชนะอีกแล้วครับ ลงมาได้เลยครับ ลงได้เลยครับ เท่ากับตอนนี้คุณได้ไปอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น บาทแล้วครับ และได้คะแนนใหญ่ไปเป็นสองคะแนนแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดไหมครับ กสิดิต
เฉยๆ
ครับพูดเลยเหรอครับ
ไม่พูดนะอ่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่พูดพูดอะไรเหรอ <laughs> วรัตน์ล่ะคะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
ดีมากอย่างนี้ถ้าภาษาทั่วไปเขาเรียกรู้จักสงบปากสงบคำ <laughs> ปรพัฒน์ล่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร เฉยๆครับ
<laughs> เฉยๆอืมอืมวัณโรคยังเป็นอยู่นะ
เริ่มไออีกแล้วครับ
เริ่มไออีกแล้วดิไอไอทางนี้ไอที่ว่านี่ I love you หรือเปล่า
เปล่าครับ
<laughs> ถ้าจะรักเขาไม่ไหวแล้วสิถ้าเขาสองศูนย์แล้วนะทำเป็นเล่นไปนะคุณ
ครับอีกเซตหนึ่งต้องชนะครับ
คุณไม่เคย เอาแน่นอนอีกเซตหนึ่งคุณต้องชนะเพราะ
เพราะแพ้ไม่ได้
เอาถูกต้องถ้าไม่ถ้าแพ้ก็บ้านใครบ้านมัน
ครับ
ตัวใครตัวมันถูกไหม
ถูกครับ
เขาเขาเก่งไหม
เก่งมากครับ
การรู้จักชื่นชมคู่ต่อสู้เป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ดีจริงๆเพราะว่าเราต้องรู้จักชื่นชมคู่ต่อสู้เราจะได้ไม่ประมาทในตัวเขาถ้าเราไม่ชื่นชมในคู่ต่อสู้ของเราเราก็จะประมาทเขา การที่ประมาทเขาเนี่ยแพ้ไปครึ่งตัวแล้วถูกไหม อย่าประมาทเห็นหน้าตาแบบนั้นแบบนั้นอ่ะไม่น่าเชื่อใช้ได้ใช้ได้ ถูกไหม
ถูกครับ
อืม ไม่อยากจะถามเลย ว่าเกมหน้าจะชนะอีกหรือเปล่า
ชนะครับ
ชนะครับ
โอ้โหนี่ก็
หน้าเขายังจ่อยอยู่
นี่ก็เกินเหตุจริงไม่ให้เขาสักคะแนนหนึ่งเลยเหรอ
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ครับ
โอ้โห
เขาได้เป็นล้านหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมอยากได้ไปแล้วล้านหนึ่งก่อนเอาล้านคืนมาแล้วกัน
ไม่
ไม่เป็นไรครับ
เอาไม่เอาไม่คืนไม่คืนไม่น่าเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันคำถามชุดต่อไปมันมีค่าสำหรับ เอ เอ ซี มากแพ้อีกทีเดียวลาก่อนเลยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ